มเปิดเสียงนะคะ ก็ ป้าคำใสอยู่ตรงนั้น ป้าคำใสก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเป็นหูเป็นตากันที่คนใส่ร้ายเขา นะคะ ป้าคำใสก็ดูแลอยู่ แต่ทำงานหนักไม่ได้แก่แล้ว ก็กลัวแบบว่า บางครั้งก็นอนน้ำตาไหลนะคะ คือเราทำงานไม่ได้ ก็สงสารคนที่ทำงานลูกๆหลานๆ มันพังหมดจริงๆนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสจะพากลับไปดูอีกครั้งนะคะ ป้าคำใสลืมเปิดเสียงนะคะ เขาบอกว่าทำไมไม่ไปดีๆ เหมือนสมรชาแนล สมรชาแนลชีวิตเขาไม่เหมือนป้าคำใสนะคะ ป้าคำใสนี้แบบว่าไม่รู้จะพูดยังไง ของเอาออกมาทิ้งเลยนี่ค่ะ นี่ แต่เขาก็โทษว่าลูกเจ้านั่นแหละ อะไรเจ้านั่นแหละ เราก็ยอมรับนะคะ คนอื่นจะมาทำมาอะไรก็ช่าง เขาก็ว่าลูกเจ้านั่นแหละ ก็เลยพามา เห็นไหม กระจกตรงนี้มีนะคะ แตกหมด อันนี้ แตกละเอียดหมด
ความดีอัปรีสิ้นดี แบบนี้ให้เรียกว่า จังไรตัวพ่อ What? คงไม่พอ เพราะวันวันเห็นนั่งขอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจ ไอ้หน้าหมี
ป้าแล้วป้าคงจะ บอกนะคะ ก็ FC แสดงว่าป้าสวนผัก ไม่ได้คุยให้ลุงฟังถูกต้องค่ะ สงสัยป้าสวนผักไม่ได้ บอกลุงนะคะ ก็เลยลุงก็เข้าใจว่าป้าคำใสอยากไปแล้วลักหนี ไม่ใช่ค่ะ คนอย่างป้าคำใสถ้าจะมาจริงๆ ถ้าไม่กลับโคกหนองนา ป้าคำใสก็ จะบอกว่า ทุกคนป้าคำใสกลับไปอยู่บ้านก่อนเด้อนะคะ แต่อันนี้ป้าคำใสไม่ได้คิดแบบนั้น มาดูแลลูกก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้ แล้วป้าคำใสก็ไม่อยากออกสื่อด้วย แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันหนักแค่ไหน ใคร ออกมาก็โดนทุกคนแหละ โดนน่ะ มันออกมามันไม่เหมือนกันเนาะ นะคะ ป้าคำใสไม่อยากที่ว่าใส่ร้ายเพื่อน ไม่อยากหาเงิน ไม่อยากหาเงิน บนความทุกข์ของคนอื่นนะคะ ก็ตรงไปตรงมาก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาจริงๆนะ เอาจริงๆครับ เช้านี้วัน นั้นไม่มีใครรู้เลย
ดัดจริตกูว่ามึงไม่ผ่าน
ก็เพียงไม่รู้ก็ไม่อยากให้ออกสื่อ เพราะว่าเราจะกลับไปอยู่ แล้วมาป้าคำใสก็ไม่พูดอะไรนะคะ คือป้าคำใสก็มาก็รีบขายของหาเงินรักษาลูกค่ารถค่าเรือนะคะ เพราะว่าป้าคำใสเงินเดือนก็ไม่มีนะคะ พ่อฟื้นก็เงินเดือนก็ไม่ค่อยเหลือทำ YouTube ก็ได้แค่ผ่านแค่นั้นนะคะ ก็คงจะรู้นะคะ ถ้าเรารักกันจริงจัง มองดูหน้าก็รู้แล้วนะคะ ก็เพียงนะคะ ป้าคำใสคุยกับป้าแตนแล้วค่ะ แต่ก็มาดูแลลูกป่วยเท่านั้นค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ ป้าคำใสมาดูแลลูกป่วยแค่นั้น คือเราจะไปบอกทุกอย่างละเอียดยิบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็เลยเดินเข้าไปแล้วเอาปลาไปปล่อยด้วยว่าป้าคำใสจะกลับบ้านแล้วเด้อไปดูลูก ป้าคำใสก็พูดอย่างนี้แหละ ไปดูลูก ป้าก็เลยบอกว่า เออ ไปดูลูกเถอะ ลูกไม่สบายก็ไปดู แล้วเอาของไปขายด้วย ก็เลยคิดอยู่ในใจว่า เออ ป้าก็รู้สึกว่าเราไม่มีเงินนี่ ป้าก็ยังบอกดีอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวป้าก็บอกลุงดอก เพราะว่าลุงน่ะ กินข้าวแล้วก็ออกไปเลย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคนเขาถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็เทอเลอทะล่าไปว่า เออพ่อจะลากลับบ้านละเด้อพ่อจะมารับเด้อก็คือสามีภรรยาบอกคนหนึ่งแล้วก็คือจะจบ ตอนที่มาครั้งแรกก็บอกลุงกับป้า เพราะว่าป้านั่งกินข้าวกับลุงอยู่ตอนแรกนะคะ ตอนสองป้าคำใสก็บอกแต่ป้าสวนผักนะคะ ลุงแกก็น้อยใจป้าคงไม่ได้บอกเนาะป้าโทรบอก ลุงแกก็น้อยใจป้าคงไม่ได้บอกเนาะป้าโทรบอกลุงเลยจะให้กำลังใจให้กับทุกคนทุกช่องจ้า รักกันเหมือนเดิมจ้า ใช่ ก็รักกันเหมือนเดิมไม่มีอะไร แต่เรามีปัญหาเราก็มาแก้ก่อนนะคะ ก็ เบอร์โทรก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะโทรไปในกลุ่มนะคะ ก็คงป้าแตนก็คงจะรู้แล้วล่ะ ก็คงจะ เดี๋ยวจะพูดในกลุ่มก็ได้นะคะ อัมพรไปอยู่นาแล้วเหรอ มาอยู่สามแยกค่ะ มาอยู่สามแยก ตอนนั้นมาอยู่ มาดูแล้วมันไม่ไหวแล้วก็เลยรีบกลับไปนะคะ กลับไปก็ ตอนจะมานะ ก็มีคนโทรก็บอกว่าลุงเอ้ย ป้าเอ้ย จะกลับไปดูแลลูกก่อนเด้อ เพราะว่าลูกน่ะ เขาบอกว่ากำข้าวสารน่ะ เขาไม่นึ่ง กำแล้วก็กินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เขาบอกให้ไปดูแล ลุงก็บอกว่า เออ ป้าก็บอกว่า เออ ก็เข้าใจแล้ว ที่ไปอีกรอบสอง ก็คือมาดูแล้วก็ไปอีกนะคะ ไปแล้วก็เขาบอกว่าจะมาไลฟ์ขายของอยู่ที่กกอก ป้าคำใสก็เลยบอกว่าไปโลด ป้าคำใสก็เลยซื้อปลาไปปล่อย ก็บอกว่าป้าแตนเอามือไปแตะนะ ป้าแตนก็บอกว่า เออ ไปดูลูกเลย ป้าคำใสก็บอกว่าจะอยู่นา ดูแลปู่ย่าชิ ป้าคำใสกับเด็กนะคะ อยู่นั่นน่ะ แล้วก็บอกว่าถ้ากลับมาแล้วป้าคำใสก็จะกลับบ้านนะคะ ป้าคำใสกลับวันอาทิตย์ ก็ลุงก็ยังบอกว่าดูแลปู่แน่เด้อ ก่อนจะออกนะคะ ก็มาก็คนก็เหนื่อย ป้าคำใสก็เลยรีบเก็บของเลยนะคะ เขามาแล้วก็รีบเก็บของ ตี 3 นะคะ พ่อฟื้นถึงก็จะรีบมาให้มันทัน นี่แหละ เขาไปทำงานนี่แหละ 8 โมงนะคะ ก็ออกตี 3 ก็มา 8 โมง ก็ให้ลูกเสี่ยวมาดูแลให้ก่อนนะคะ ก็มาถึง 9 โมงนะคะ เพราะว่าแวะน้องลาล่าด้วย ก็ดีแล้วค่ะ ป้าคำใสบอกมาชี้แจงทุกคนจะได้เข้าใจ
คือให้กลับไปดูคลิปนะ กลับไปดูคลิปว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยตัดแล้วนะ ค่อยบอกเจ้าแล้วหรือนาทีเนี่ย จะไปทำคลิปที่ไหนคลิปอะไร เราไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่าเขาออกจากลุงพลป้าแตนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รับผิดชอบตรงนี้
แล้ว